มือที่มือ
ก็เราเจ้าเสียเมียนอยู่นอกพี่เลย
ยัง
ให้บังแกน
บัดหน้าพ้นยังคอยเอาไปกันนะ
เมื่อไรยังออกมาตรงน้ำอยู่นอกเนาะ
เออเอาเดี๋ยวนั่งนะเนาะ
สบายดีป่าลุง น้ำจ้าให้ดูน้ำ
เดี๋ยวหน้าฝนเขาย้ายอีกสองใบนะ
จ้าให้ดูนะ
ย้ายไปไว้ฝั่งนู้นตอนที่มันตกเราไว้ทำกินทางนู้นน่ะมันใกล้
อืม
ตรงที่น้ำตรงคลองตรงน้ำไหลอ่ะตรงไหนอ่ะ
นี่น้ำไหลมัน
ฝั่งนู้นบอก
นี่เด้นี่พังพุ่น
ครับก็เอาไปไว้ฝั่งนู้นแหละ
อ่าแม่นหางลินนะดิ
เอาเรียงไว้ตอนบ่ายมันจะได้ ตอนเช้ามันจะได้แดดไม่ค่อยเยอะ
โดย
อย่างน้อยก็แดดตอนเย็นมันก็ไม่เป็นไร จะได้ work หน่อย มันใกล้ตรงที่จะทำกินทางนั้นด้วยไง
เดี๋ยวเนาะ
ครับมันจะได้ไม่ต้องเดินออกมาตักไกลนี่นะโอ้ดินดินเปื้อน
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จับจับดูลุงผมจะเอาสองอันนะนะ
ตัวนี้ตัวนี้
เอาตัวตัวใดก็ได้ตัวนั้นแหละ
เนี่ยก็ล่างสายยาง
นั่งก็ เปิดอยู่บ่น้ำนะเปิดตลอดยี่สิบสี่เลยบอก
ย่างเยื่อย่างล่างมาเลยครับอันนี้ ตักน้ำสางกินพี่น้องเลย
สบายดีพี่น้องไปตักน้ำสร้างน้ำบ่อ
ซื้อไม่ไหวนะอาทิตย์ละสองร้อย
ไม่เป็นไร เสียสินสักอย่างไม่มีปัญหา
โอ้ยมีตังค์เลย
ไปซื้อครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับ รับเสียสินแล้วไม่มีปัญหา
เดี๋ยวนี่
เสียสินสักอย่างเงินซื้อน้ำกินทีนี้จิ๊บจิ๊บ
เดี๋ยว ถ้าไม่ใช่วันพระเราจะลงไปอีกนะนี่ เสียดายเป็นวันพระ
แต่ว่ามัน น้ำอันนั้นมันกินไม่ค่อยแซ่บบอกน้ำมันนะ น้ำมันนี่ไม่ได้
แค่แต่มันไป
เกลือพอ
มันแซ่บแล้ว
มือละสามกิโลสี่กิโลเลยที่นั่น
เท่าไหร่ก็ไม่พอ
นี่ก็สวนตักมานะแป๊บเดียวขนาดลูกน้อยด้วยนี่
ไซส์งามบ่
สวยอยู่
โอ้
มื่นเช้าก็ลงมาอีกแล้วก็ไปแปลงรถ
พอดีเสร็จพอดีนะ ไม่ได้ทำอะไรเลย คนจะเสร็จแล้วให้ไปแปลงรถ ผมก็เคยนั่นโว้
ไอ้เตี้ยงหิวนมบ่
คนจะ น้ำจะเสร็จแล้วให้ไปแปลงรถ
เอานมไปกินนมก่อนเด้อ
ไปซ่อมรถ
ยืนถ่ายนี่เด้อ
มันก็ไม่ work แล้วนั่นนะ
ห้านาที
สิบ
ห้านาที
ห้าลงไม่ได้
ตอนนี้จะไม่ได้ขนอะไรหรอก
ไม่ต้องพูดอะไรยืนถ่ายซื่อๆ
อีกหน่อยก็ต้องใส่ถอดอันนี้ออกใส่ฟิล์มเหล็กแล้วไม่ใช่หรอ ตัวเหล็กเกี่ยวข้าวได้ใส่ล้อยางอีกรอบหนึ่ง ขนข้าวเนี่ย
โอ้ยเปื้อนๆมองยางลูกเจ้าละเฮ้ยนี่เอื้อยหิด
ก็ได้
น่ะ
โอ้ยกับบ่ยาก
เอาคำไปอย่างเด้อมันมันเปื้อนเลย จึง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 
ตายไปเลย
ล้างผ้ามันเนี่ยนะ นี่นะ
สวัสดีพี่น้อง
เอาใครล้างมันสะอาดเลยที่ไหน
อ้ายเปื่อนหมดแล้วทั้งนี้
มันมีเศษเต็มปึ๊บเลย ลอยมา
ไอ้สิน ก็เลย ยอกกับผู้โลดมันเลย
ใครเป็นคนล้างเนาะโอ้ไม่ได้เรื่องเลยเนาะ
โอ้ติดดำมืดเลยที่ไหน นั่นน่ะ
ไม่ได้เรื่องเลย
เรือบ่ หมดแล้ว
พอดีเตรียมอยู่ตรงลุงจะมาจังเอา
อ๋อ
เย่เย่เราได้น้ำกินแล้ว ว่าแต่น้องมังกรไอ น้องมังแกนก็ไอเหมือนกันนั่นแหละ นี่เลย จับดีๆ
หลับแล้วได้ไง
อย่าตีนนะงกงก
เหลือไหมเนี่ย พอดีอยู่
หมดแล้ว
ทั้งแล้ว
ทางเรามังกรอันเดียวกันเลย
อืม
เขาผลิตมาทำกัน ตัวหนึ่งยาวตัวหนึ่งทองฟุ้ง
กอดหน่อย กอดหน่อย กอดหน่อยกอดหน่อย อือ
น้องหิวนม ตีสี่ชูเพิ่นพากันลงไป เห็นหุ่งเซยบ่เฮ้ย
นะ
เห็นหุ่งเซยบ่ ขอกบ่ได้นอนเลยบักห้ำตื่น ตั้งแต่ตีสี่ พอดำมาเคาะตบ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 
เห็นไหมนี่
เต็มอยู่ดอกลง
ว่าไม่พออีกนะว่ามันหกเยอะเลย
น้องตื่นตอนน้องออไอ
จึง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 
น้องมีไอ อองเม็ด
งุ้มไว้เด้อเฮ้ยมันจังบ่ได้ล้างอีก
เอาครับรอรอทางลูกเลยลูก
หมดแล้วบ่ เต็มไหมน่ะ
เอ็มยังอีกทางก็ยังสำคัญ
บาบาบา บา
ต้องให้เต็ม
พอพอก่อน
เหลือ เราเต็ม
นะ พอดีเลยเนาะ ยังไง โอเค
มืดเลยบอก
พอ
เด้งมันจะมา
เอาตัวนี้ลง
มันเลือก
ถามอะไรไม่รู้พอ
ตัวนี้ยังเยอะอยู่
พอหนูทำท่าจะเตะมันมันก็กระโดด
มันเลือกก็ใส่กระติกเขา
อยู่ด้วยทำกันบ่
เยอะกว่าอีก
อ่าตรงนี้เราเยอะกว่านี้หน่อย
เป็นไรลงแล้วก็ลง
อ่ามาแล้ว
พอบอก
อีกอีก
ยัง
พอแล้วโทรบอก
พอ จะได้ไหม
ผมบอกแล้วโอ้กระปุ้ยใหญ่ก็อีก กระปุ้ยใหญ่ก็ให้มังกรอีก
เออ
เอาอีกบอก พอแล้วเนาะ
ตึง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 
อ่ะเอารถนึงเธออยากชิม
ตึงตึง
อืม
แซ่บได้นี่เข้มกว่าหมูได้นี่
อืม
มันอยู่พื้นเด้
พอ
เทให้หมดเลยนะ
พอพอ
พ่อบอก
ลดลดลด
เห็นอะไรกันนี่ทิมบอก ทิมหรือจะเอา
นี่ใส่นี่มาเลย
อืม
ไปใส่กระติกมิ่น
มาให้มันตกตะกอนก่อน
ให้มันนอน
เดี๋ยวค่อยชิม
อืม มา อ่า ก็อยากซิมเท่าไหร่ข้างล่างขี้ดี จะไม่ตกตะกอน
มีแต่ขี้ฝุ่งบ่ปิดเลยพี่น้อง ของข้าเลย
อ่ะ
พาละไงเนี่ย
เขาทางไงสิ อ่ะลุงเขาละไง
เนี่ยตัวหนึ่งนี่
ไม่มีมีแต่ฝาปิดมาสารไงอะไรไม่รู้จัก สำเร็จแล้ว
อ่ะเขาละไง
สารไง
นี่นี่ตัวหนึ่ง
เออ
มันจะอัดถึงบ่
เออ มังกรไปเปิดประตูให้พอหน่อย เดี๋ยวรถไปเก็บ
ใช้ลูกอีก ตัดชิ้นนี่ เนาะ ใช้ลูกอีกปิดเปิดน้องน้ำจำแมปเลย โอเค อืออืออีร้อยก็อยากดึง ร้อยก็อยากดึง เวลาอยากอาร์ตเวลาอยากอาร์ตปะล่ะ ให้พอพาไปไทยมาก่อน อืมเดี๋ยวเดี๋ยวให้พอเอารถไถมาก่อน นั่นนะพอเอารถไถมา
กินน้ำก่อน
มีบ่ เออ มันสิขี่บ่
ไม่เปื้อน
ขี่หรือบ่ขี่ ฮะ ลาสิขี่บ่ ลาสิขี่เยอะ มามาไปสิขี่
เฮ้อ เฮ้อ
ย่านบ่ ลงไปช่วง
ปิดหัวปิดหัวมามามากลาปิดหัวมากลาปิดหัว
ปิดเลยนะ
อืม พอ
ต้นนี้เขาป่ากินมันตายเนาะเบิ่งหรือว่ามันมันกำลังเป็นใบ
พอ พอ
ไปมาปะอุ้มมา เอาบ่
ผู้ไปตั้งน้ำกับผู้อยู่กับผู้นอนคือกัน
ไป ไปหาย่างบ่
คู่มือนี่น้ำอึดกินเลยไปตั้งแต่
มองนั่งมองย่างเฮามันคือเปื้อนแท้
หมูปะยางนี่ลูกเปื้อนเปื้อน
จะนั่งอยู่กระท่อมเนาะ เดี๋ยวสิไปใช่จ้ะหลานสิไปใช่ มาเบิ่งลุงฮอดสวนบ่ เออเออบ่ อือใส่
รถด้วยบอกฮะ
ไปไปกินนมหวานปะ
กินฮะ
นมหวาน
อันนี้กินกินอยู่บ่เด่น
กิน
คือมีเลย
เพื่อ เพื่อข่อยออกมาแต่ใส่บาตรมันสิช่วย หากตื่นมาผัดไอสี่หาเทื่อ เมื่อคืนนี่บ่ได้ไอจักเทื่อเนาะ มันจะนอนหลับเฉย คือแจ้งไว้แท้บ่
เลย
เจ้าแหละตีสี่ไว้แท้โอ้ตีสี่ได้นอนก็สี่ทุ่มเลย
ยังละ ยังละ กินใช้ไปกินใช้นี่
ประตูล็อกเลยทาง
บ่สิกินมันไปขายหม้อมาเลย
ประตูล็อก
จะก็ไปขายหม้อมา
ล็อกทั้งนอกแกกระแจอยู่ใส่ ตักน้ำสร้างไว้กิน ไม่รู้ใครล็อก พอกันคลิปหน้านะพี่น้องจ้ะ พอเปิงพอสมพอเป็นกำลังใจ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ ทำไมเธอตื่นแต่เช้าแท้ นางดำ <laughs> เย็นยามเช้าอากาศเย็นดี เนาะดำเนาะ